และคณะในการกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในพื้นที่เขตตรวจราชการที่สิบ
นะครับ อุทยานชาติภูกระดึงประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้า มีเนื้อที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสองห้า ไร่ นับเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่สองของประเทศไทย ต่อจากอุทยานชาติเขาใหญ่
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สืบเนื่องจากภูกระดึงเนี่ยเป็นพื้นที่การท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับ แต่ว่าในการเดินทางการเข้าถึงนั้นมีความยากลำบากนะครับ ก็ได้มีแนวความคิดในเรื่องของการที่จะสร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึงขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คณะกรรมการ การศึกษานะครับ ซึ่งคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎร ก็ได้เดินทางเข้าพื้นที่นะครับ พอก็ร่วมเป็นคณะทำงานด้วยครับ ซึ่งเนื่องจากอปทได้ถูกจัดตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ หลังจากนั้นปี สี่เจ็ด ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ณ ขณะนั้นคือท่านพลตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรได้เดินทางลงพื้นที่นะครับ และก็ได้ สั่งการให้ทำการศึกษา
คั่งและในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับความเป็นอยู่ขจัดความยากจนต่างๆในพื้นที่จังหวัดเลยแล้วนะครับยังส่งผลนะครับในเรื่องของกลุ่มจังหวัดนะครับซึ่งในกลุ่มจังหวัดอีสานตอนบนของเราจะประกอบไปด้วยหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูบึงกาฬนะครับซึ่งในกลุ่มจังหวัดนะครับมีความเห็นพ้องต้องกันว่าถ้าวันนี้นะครับได้มีการก่อสร้างนะครับเกิดกระเช้าภูกระดึงจะเป็นอีกหนึ่งนะครับแมกเนตนะครับในการที่จะกระตุ้นเรื่องการท่องเที่ยวนะครับในกลุ่มพญานาคในเส้นทางสายโรแมนติกรูทนะครับและในมิติต่างๆเกิดขึ้นอย่างเข้มข้นและสอดคล้องกัน
นะครับนั้น เรื่องของกระเช้าดอกไม้พวกนี้ไอ้กระเช้าภูกระดึงเนี่ย มันก็ทำมานานแล้วนะนานแล้วนะครับล่าสุดเนี่ย จุดอยู่ที่อยู่ว่าจะทำไงให้มันสมบูรณ์ในการที่จะศึกษาความ สภาพแวดล้อมควบคู่ไปกับการออกแบบที่จะไปได้เนี่ย รัฐบาลนี้ก็ให้นโยบายที่ชัดเจนแล้วการประชุมคณะรัฐมนตรีที่หนองบัวลำพูเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย เราก็ให้เงินเข้าใจว่า ยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับเพื่อไปศึกษาแล้วก็ไปควบกันเพื่อเพื่อเพื่อการศึกษาเดิมที่มีอยู่ให้มันจบเนี่ยผมว่าก็เป็นนิมิตหมายที่ดี อยากให้ความมั่นใจท่านว่าเงิน ยี่สิบแปด ล้านเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก มันไม่ใช่เงินมาก เป็นเพียงแต่ว่ามันเป็นเงินที่มีความหมายและสามารถแก้ไขปัญหาทำให้มันเกิดสิ่งดีๆขึ้นได้หรือไม่ผมจึงยินผมก็เชื่อว่าและยืนยันได้ว่าไอ้เงิน ยี่สิบแปด ล้านที่จะให้ท่านโดยเร่งด่วนเพื่อจะทำงานเนี่ย ไม่เป็นปัญหานะครับ ผมเองในฐานะที่ลงมาดูสภาพปัญหาและมารับฟังนั้นเนี่ยก็คิดว่าก็จะช่วยท่านผลักดันเรื่องนี้